สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้แอดได้นำแนวทางมาแบ่งปันกัน ซึ่งจะลงให้ทั้งหมด 2 EP นะก็คือ EP ที่ 3 และ 4 นะคะ เรามาดูการ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ แนวทางก็จะเป็นแนวทางของแอด1หรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรนะ แนวทางของคนคอหวยแอดได้มาประมาณ 3 ฉบับนะ แนวทางของแม่ทำเนียนนะคะ แนวทางของเลขเจาะใจลุงหวัง แนวทางของเลขแสนเฮง แนวทางของลับเฉพาะสายทหาร แนวทางของเลขปิดท้าย แนวทางของแอดดุยพรันนะคะ แล้วก็เลขดับ 10 ล่างอาจารย์เบบี้จังนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอด1หรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรนะคะสำหรับนักวิทยาต้องบอกว่า ถ้าใครนะคะที่ซื้อตัวนี้นะคะนี่ก็จะได้ 142 ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้แอด1ให้มาเร็วเหมือนเดิมนะคะ แนวทางให้ ชุด 3 ตัวบนตรงแล้วก็ 2 ตัวบนตรงนะคะ ก็จะมี 373 382 412 844 871 880 944 971 และ 980 ส่วนทุก2ตำบลนะคะก็จะมี 12 44 71 73 80 และ 82 นะคะ แล้วให้แนวทางล่างตรงมาคือ 98 แค่หางเดียวนะคะ งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของแอด1หรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรเนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่าท่านที่เราที่ตามแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเติมอย่างไรจะลงให้อีกนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนเนาะนี่แนวทางของ คนคอหวยนะคะ ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นนะคะ เข้าแนวทางล่างนะคะ นี่ได้ 4 6 2 ตัวล่างตรงๆเลยใช่ไหมคะ แล้วสำหรับในงวดนี้นะคะแนวทางล่างของ คนคอหวยให้มาให้วิ่งล่างอยู่ที่ 3 ตัวเดียวนะ ให้ 2 ตัวเน้นๆมานะคะ ก็จะมี 8 3 6 3 และ 93 นะคะ แล้วกันที่ 33 ด้วย งวดนี้นะคะ มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ คนคอหวยซึ่งเป็นแนวทางล่างนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแนวทางฉบับที่ 2 นะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแนวทาง บน 3 ตัวนะคะ งวดนี้นะคะให้มา วิ่งบนตัวเดียวที่ 7 นะคะ 3 ตัวบนให้เน้นที่ 4 1 7 4 2 7 5 0 7 และ 807 นั่นเองนะคะ และฉบับที่ 3 นี้ก็จะเป็นแนวทาง ชุด 2 ตัวบนนะคะ งวดนี้เน้นอยู่ที่ 1 7 2 7 และ 07 นะคะ งวดนี้คุณเล่นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าสำหรับแนวทางบนของคนคอหวยนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของลับเฉพาะสายทหารนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะ เข้าไหมต้องบอกว่าให้นะคะ ให้6 4บนนะคะ แต่ว่าไปเข้าตัวกลับล่างใช่ไหมถ้าใครนะคะที่กันไว้ก็จะได้นะคะสำหรับในงวดนี้ ได้มาเร็วแปลกๆนะคะ <laughs> ก็ให้มาในงวดนี้นะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมอย่างไรนะคะก็จะลงให้อีกนะคะ แนวทางเลขท่านคือ 953 ชุด 2 ตัวบน เด่นบน 3 ตัวและ 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 951 952 957 51 52 57 และ 59 นะคะ เด่นสองล่างนะคะ ก็จะมี 82 83 85 และ 87 เนาะแล้วก็สายด่วนขบวนใหญ่นะ 9 5 7 5 7 5 9 7 9 นะคะ งวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ รับเฉพาะสายทหารนะคะ งวดนี้รู้สึกว่าจะเร็วแปลกๆนะ <laughs> ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ เลขปิดท้ายนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นก็เข้า 4 1 2 ตัวบนตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้นะ ได้มานะคะก็ให้แนวทางชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 268 651 แล้วก็ 876 ส่วนแนวทางชุด 2 ตัวนะก็จะมี 24 26 28 61 64 65 8 3 8 6 8 7 1 0 1 3 แล้วก็ 14 นะคะ งวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ เลขปิดท้ายนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดดุยพารันนะคะ เจ้านี้แอดไม่ลงหลายงวดนะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาเป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะก็จะมี 3 4 7 3 7 4 7 9 2 7 2 9 8 9 2 และ 829 นะคะ ส่วน 2 ตัวเน้นที่ 15 กับ 19 นะคะ งวดนี้ก็ลุ้นกันว่าเขาว่าจะเข้าหรือเปล่าแอดดุยพารันนะ มาที่แนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะสำหรับวิทยานั้นหลุดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขเด่นหรือว่าชุด 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ ในงวดนี้ให้มาเรียบร้อยนะคะ ให้เด่นบนล่างที่ 3 กับ 2 เด่นสุดอยู่ที่ 3 นะคะ 2 ตัวคู่เงินให้มาก็จะมี 3 2 3 6 3 7 3 9 2 4 2 6 2 7 แล้วก็ 29 นะคะ 3 ตัวให้มาหางเดียวเหมือนเดิมนะคะก็คือ 936 นะคะ งวดนี้จะเข้ามาเราก็ลุ้นกันนะคะ เลขเจาะใจลุงหวังก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ มาต่อเลยนะคะที่แนวทางของ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะสำหรับในงวดนี้นะ ให้มาแนวทางชุด 2 ตัวเลขเด่น 10 หางนะคะ ก็จะมี 92 72 28 75 59 26 12 79 52 และ 11 นะคะ หรือท่านใดที่ชอบรายละเอียดยิบย่อยนะคะ ก็อยู่ด้านข้างและอยู่ด้านล่าง แคปหน้าจอไปและขยายดูนะคะ มาที่แนวทางของเลขแสนเฮงนะคะในงวดนี้เลขแสนเฮงให้มาแนวทางบนชุด2ตัวเน้นที่52กับ82รอง53 57 54 84 85แล้วก็83นะคะ3ตัวบนนะคะก็ให้เน้น2หางคือ753และ783นะส่วนในทางล่างนะคะเน้นๆที่69กับ29นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าเลขแสนเฮงนะแล้วเรามาปิดท้ายที่ในทางเลขดับ10ล่างอาจารย์เบบี้จังนะคะงวดที่แล้วแอดลงให้อยู่ใช่ไหมให้มาคือเลข7นั้นผ่านใช่ไหมคะเพราะออกอะไรออก46นั่นเองนะคะเลข4ไปอยู่ที่หลัก10ล่างนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะอาจารย์เบบี้จังบอกว่าให้ดับ10ล่างอยู่ที่1นะคะมาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่3ของงวดประจำวันที่16 สิงหาคม 2567 นะคะแนวทางวันนี้ลงให้2 EP นะคือ EP ที่3และ4นะคะก็รอดูกันแอดจะลงให้ตามลำดับนะคะแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันนี้เป็นแนวทางที่หลายท่านนะคะได้แบ่งปันมาแอดก็แบ่งปันต่อไปและเป็นแนวทางที่แอดชอบนะคะแอดชอบแนวทางไหนนะคะก็นำมาแบ่งปันนะเผื่อว่าจะมีโชคมีลาภร่วมกันบ้างนะคะค่ะท่านใดที่ดูแลชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะหรือแนวทางไหนที่แอดนำเสนอผิดพลาดแอดก็ต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะว่าแอดนำเสนอผิดพลาดยังไงในตรงไหนนะคะเราเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ